พบรักนายแพทย์ฝรั่ง จุ๋ม อุทุมพร พบรักใหม่ตอนอายุ 61 เปิดบ้านจุ๋ม อุทุมพร หลังอยากกลับมาดูแลเทียรี่ เพื่อเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง สำหรับดาราดังในตำนาน จุ๋ม อุทุมพร โด่งดังจากละครตั้งแต่ยุคเก้าอี้ขาวในห้องแดง ล่าสุดเจ้าตัวมาเปิดใจพร้อมเผยปมรักกับนักร้องเพื่อชีวิตคนดัง เทียรี่เมฆวัฒนา ที่แต่งงานกันมา 15-16 ปี ส่วนที่เราเลิกกับเขา เราก็ตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้ เลิกงานมากกว่าครอบครัว ปัจจุบันก็กลับมาแก้ตัว หันกลับมาดูแลใส่ใจคู่ครองคนเก่าของเรา คุยกันได้ทุกเรื่อง ตอนนี้อยากกลับไปเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ พี่จุ๋มบอกกับพี่เทียรี่ว่า วันใดที่เขาไม่มีคนดูแลแก่ตัวลงถ้าไม่สบายหรือเป็นอะไร พี่จุ๋มยินดีไปดูแล พอคิดไปคิดมาทั้งหมดในชีวิตเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเรา เมื่อถามว่ารู้สึกผิดไหมที่ทำให้ชีวิตเขาเป็นแบบนี้ จุ๋มบอกว่าไม่ได้รู้สึกผิด แต่รู้สึกเสียดาย การตัดสินใจที่สุดโต่งของเรา แถมยังเผยว่าที่ผ่านมาพี่เป็นคนไม่ฟังคน คือการที่เขาพูดอะไรแล้วไม่ฟังเขา เขาจะดูไม่มีความหมายไปเรื่อยๆ เราเองก็จะไม่นับถือเขาไปเรื่อยๆ มันจะอยู่กันไม่ได้ ถ้าย้อนกลับไปได้สมมุติว่าสามีพี่ พี่อาจจะฟังเขามากกว่านี้ ถ้าพี่ลดความสุดโต่งของพี่ลง พี่จะมีความสุขมากกว่านี้ แต่ตอนนี้มีคนที่คุยมา 2-3 ปีแล้ว ก็มีคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งอยู่ ตอนนี้เขาอยู่อังกฤษ เป็นครึ่งแขกกับฝรั่ง ชื่อโจค่ะ ถามถึงโอกาสที่จะแต่งงานอีกครั้งนั้น เจ้าตัวยอมรับว่ากลัวคนจะมองว่าอายุ 60 กว่าแล้ว ทำไมยังอยากจะมีแฟน อยากจะแต่งงาน แต่ที่ผ่านมานักแสดงวัยเก๋า จุ๋ม ได้เผยกับทีมข่าว ถึงข่าวลือข้างต้นว่าเป็นข่าวเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่มีคนนำมาเขียนใหม่ พร้อมย้ำชัดบอกไม่จริง ไม่คิดสร้างครอบครัวใหม่แล้ว ซึ่งกับนายแพทย์คนดังกล่าวเคยคุยกันจริง แต่สุดท้ายก็คงสถานะมิตรที่ดี เช่นเดียวกับความสัมพันธ์กับอดีตสามี นอกจากนี้ เจสซี่เมฆวัฒนา หนุ่มเซอร์ใบหน้าจิ้มลิ้มปากชมพูพิ้งหน่อยๆ เขานั้นเข้าวงการบันเทิงจากการเป็นนายแบบ และเป็นผู้ร้องท่อนแรปในเพลงสวนจตุจักรของวงคาราบาว เมื่อปีพุทธศักราช 2548 และได้รับเลือกเป็นหนึ่งในนักแสดงซิทคอมเรื่อง น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ที่รับบทเป็นคีตะนั่นแหละ ซึ่งหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคนดังที่ไหนไกล แต่เป็นลูกชายของจุ๋ม อุทุมพรศิลาพันธ์ และนักร้องดัง เทอรี่เมฆวัฒนานั่นเอง ส่วนเจนเมขลาลูกสาว ไม่ค่อยได้ออกสื่อเหมือนน้องชาย แต่ต้องบอกว่าความสวย ความเก่งไม่แพ้พ่อและแม่เลย ไม่รู้ว่าเจนจะเดินตามรอยพ่อเป็นนักร้อง หรือแม่ที่เป็นนักแสดง